สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส สานพลังมูลนิธิเพื่อนหญิงภาคีเครือข่าย สะท้อนความรุนแรงผ่าน สี่ พื้นที่นำร่องค่ะ ผลักดัน เจ็ด ข้อเสนอยุติความรุนแรงถึงพรรคการเมือง หวังลดความรุนแรงในสังคมอย่างแท้จริงค่ะ นางพรรณีผู้ประเสริฐ ผู้ช่วยผู้จัดการกองทุนสสส เป็นประธานในพิธีเปิดงานท้องถิ่นชุมชนต้นแบบ จัดการความรุนแรงในครอบครัว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่าง สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ร่วมกับมูลนิธิเพื่อนหญิง เครือข่ายสตรี สี่ ภาค และภาคีเครือข่าย พัฒนากลไกสหวิชาชีพพื้นที่นำร่อง สี่ จังหวัด เข้าร่วมการเสวนา ณ โรงแรม ที เค พาเลซ กรุงเทพมหานคร สำหรับการจัดเสวนาในครั้งนี้ เพื่อเปิดพื้นที่ให้ทุกภาคส่วนสะท้อนวิกฤตความรุนแรงในครอบครัว โดยต้องอาศัยการทำงานทั้งในระดับบุคคล ครอบครัว ชุมชน หน่วยงานภาครัฐและเอกชน เพื่อผลักดันให้เกิดเป็นข้อเสนอเชิงนโยบายและแก้ไขกฎหมาย ซึ่งสิ่งสำคัญคือประชาชนต้องมีความตระหนักและร่วมกันสร้างสังคมที่ดี จะช่วยลดและป้องกันความรุนแรงต่อเด็กและสตรีได้
สถานการณ์ความรุนแรงนะคะ ผลสำรวจจาก ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยพบว่าผู้หญิงหนึ่งในสามเคยถูกกระทำความรุนแรง ซึ่งสอดคล้องกับสถานการณ์ในประเทศไทยนะคะ ทางมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลได้มีการสำรวจจำนวนข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์แล้วก็โทรทัศน์นะคะ ที่พบว่ามีเหตุการณ์ที่ถูกกระทำความรุนแรงอย่างน้อยปีละ หนึ่งพัน กว่าเหตุการณ์ต่อปีนะคะ แล้วก็ ตรงกันกับของข้อมูลจาก หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ กระทรวงพมนะคะ ที่มีผู้ร้องเรียนเข้ามาปีละ สี่พันแปดร้อย กว่าราย ซึ่งทำให้เห็นว่าสถานการณ์ความรุนแรงในประเทศไทยเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นมาก ร้อยละเจ็ดสิบเนี่ยเป็นเรื่องความรุนแรงทางร่างกาย แล้วก็ร้อยละสิบหกเป็นเรื่องความรุนแรง บนฐานเพศนะคะ ถูกคุกคามทางเพศ เช่นเดียวกับผลสำรวจที่ทางสสสสนับสนุนทางอาจารย์สุชาดามหาวิทยาลัยมหิดล ก็พบว่าการที่ถูกวิจารณ์เรื่องสัดส่วนทางร่างกายในสถานที่ทำงานเนี่ยเป็นเรื่องที่พบเจอกันทั่วไปนะคะ แล้วก็ยังพูดหรือใช้สายตาลวนลามพนักงานเพื่อนร่วมงานในที่อื่นๆอีก เพราะฉะนั้นสถานการณ์นี้กำลังจะกลายเป็นเรื่องที่ทุกคนเคยชิน ทางสสสได้สนับสนุนภาคีเครือข่ายนะคะ เพื่อมาช่วยขับเคลื่อนในการป้องกันและแก้ไขปัญหาความรุนแรงบนฐานเพศ โดยสนับสนุนเป็นสามส่วนนะคะ ส่วนแรกเนี่ยเป็นส่วนเรื่องการป้องกัน ส่วนที่สองเนี่ยเป็นส่วนการแก้ไขฟื้นฟู แล้วก็ส่วนสุดท้ายเป็นส่วนการ เยียวยาฟื้นฟูเนี่ยแหละค่ะส่วนแรกที่เป็นส่วนการป้องกันเนี่ยสาเหตุจากความรุนแรงมักมาจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ยาเสพติดนะคะรวมถึงมีแผนงานที่ทางสสสสนับสนุนเรื่องการเฝ้าระวังสื่อต่างๆการพัฒนาศักยภาพแกนนำและการสนับสนุนให้เกิดกลไกสหวิชาชีพเข้ามาเพื่อร้อยเรียงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มีการประสานความร่วมมือรวมถึงการเกาะในการทำงานกับเคสจนกระทั่งถึงสุดทางนะคะการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วก็ทำให้คนที่ได้รับ ความรุนแรงบนฐานเพศเนี่ยได้ฟื้นฟูและกลับมาคืนสู่สังคมได้ก็จะเป็นหน้างานที่ทางสสสสนับสนุนทั้งในส่วนงานวิชาการการผลักดันนโยบายแล้วก็พื้นที่ต้นแบบในสิบหกจังหวัดค่ะการประชุมในวันนี้เป็นความตั้งใจที่จะนำข้อเสนอจากในระดับพื้นที่ปัญหาที่พบเจอเนี่ยบอกต่อพรรคการเมืองต่างๆนะคะซึ่งไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือฝ่ายค้านในอนาคตล้วนมีบทบาทสำคัญต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหาความรุนแรงค่ะเราหวังว่าข้อเสนอที่เกิดจาก ข้อค้นพบจากการดำเนินงานในระดับพื้นที่เนี่ยจะมีความหมายต่อการยกระดับเรื่องนี้ให้เป็นวาระแห่งชาติหรือเป็นเรื่องที่รัฐบาลจำเป็นต้องจัดสรรงบประมาณลงไปเพิ่มขึ้นในการเข้าไปจัดการและที่สำคัญคือการบูรณาการข้ามระหว่างห้ากระทรวงที่เกี่ยวข้องค่ะ
ทางด้านนางสาวธนวดีท่าจีน ผู้อำนวยการมูลนิธิเพื่อนหญิง เปิดเผยถึงการเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการกระทำความรุนแรงในพื้นที่ สี่ จังหวัดนำร่อง และได้มีการนำเสนอข้อเสนอเชิงนโยบาย เจ็ด ข้อ หนึ่ง ประกาศให้ประเด็นความรุนแรงในครอบครัว การปราบปรามยาเสพติด การดูแลผู้ป่วยจิตเวชเป็นวาระแห่งชาติ สอง เร่งปฏิบัติการให้กระทรวงมหาดไทย มีบทบาทเป็นศูนย์กลางขับเคลื่อนกลไกภาคปฏิบัติระดับพื้นที่ สาม ยกระดับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการปราบปรามยาเสพติด ควบคุมเวลาการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างจริงจัง สี่ กรมการส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ต้องจัดให้มีนักสังคมสงเคราะห์วิชาชีพบริการประชาชน เพื่อให้คำปรึกษารับเรื่องร้องทุกข์ ห้า จัดสรรงบประมาณที่เพียงพอให้กับผู้ว่าราชการจังหวัด นายอำเภอ สำหรับการประชุมและการปฏิบัติการคุ้มครองบุคคลในครอบครัว ผ่านศูนย์พึ่งได้ หก สนับสนุนให้มีเครือข่ายผู้ประกอบวิชาชีพที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านในส่วนกลางและจังหวัด และ เจ็ด ผลักดันให้สภาผู้แทนราษฎร เร่งตรวจสอบรายชื่อประชาชนที่เสนอร่างพรบคุ้มครองผู้ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัว ฉบับภาคประชาชน จำนวน สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า รายชื่อ และเร่งบรรจุเข้าการพิจารณาในวาระที่หนึ่ง เพื่อให้เกิดผลในภาคปฏิบัติของการสร้างสิ่งแวดล้อมที่เป็นมิตร ทำให้ทุกพื้นที่มีความปลอดภัย สามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระและมีความสุข
ก็ในส่วนของเคสที่ทางโรงเรียนได้ค้นพบเจอในเรื่องของความรุนแรงนะคะแต่อาจจะไม่ใช่เป็นความรุนแรงของทางกายภาพนะคะเป็นความรุนแรงทางด้านจิตใจนะคะซึ่งส่งผลให้เด็กคนหนึ่งซึ่งปีที่แล้วอายุเก้าขวบนะคะจะมีอาการก็คือในเรื่องของการกรีดร้องทำร้ายตัวเองแล้วก็มีการคิดสั้น มีอาการอยากกระโดดตึกของโรงเรียนนี่เป็นที่มาของการสอบถามแล้วก็ได้เชิญผู้ปกครองมาพูดคุยปรากฏว่าเด็กคนนี้นะคะก็อยู่ในครอบครัวอุปถัมภ์ไม่ได้รับความอบอุ่นไม่ได้รับความเอาใจใส่จนเป็นที่มาของความรุนแรงต่อตนเองจุดที่ค้นพบว่าสาเหตุเกิดจากอะไรก็มาจากความอบอุ่นที่ทางครอบครัวอุปถัมภ์ไม่ได้ ให้การดูแลนะคะจนเป็นที่มาแล้วเด็กคนนี้ก็ได้รับการรักษาทางจิตเวชนะคะตอนนี้ก็กินยาทางจิตเวชอยู่ซึ่งดิฉันมองว่าในส่วนของความรุนแรงไม่ใช่แค่ทางกายภาพ ทางด้านจิตใจเป็นส่วนสำคัญที่ต้องดูแลจากครอบครัว ในส่วนของการประชุมผู้ปกครองก็จะพยายามเน้นย้ำไปในทางผู้ปกครองว่าให้ดูแลบุตรหลาน ซึ่งในทางโรงเรียนในส่วนผู้ปกครองค่อนข้างที่จะเป็นชาวบ้านที่ไม่ค่อยได้รับ ความเข้าใจในการเลี้ยงดูบุตรที่ถูกต้องก็เลยส่งผลให้เด็กของโรงเรียนเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาในทุกๆด้านเวลาที่คุณครูได้สอบถามเด็กนักเรียนว่าที่บ้าน พ่อหรือแม่อยู่กันอย่างไรบางรายก็จะบอกว่าเออคุณพ่อก็ได้ตีแม่ซึ่งเด็กก็เห็นภาพซึ่งตรงนี้มันจะส่งผลให้เด็กคนนี้มีปัญหามาที่โรงเรียนบางคนมากระทำกับเพื่อนในโรงเรียนเพราะเขาเห็นที่บ้านว่าเป็นเป็นเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างที่เขาเห็นจนชินชาแล้วเขาก็มาปฏิบัติกับเพื่อนก็เป็นปัญหาของในระดับหนึ่งก็อยากจะให้ในส่วนของการแก้ไขตรงนี้อยากจะให้ทุกภาคส่วนร่วมกันจริงจังในการดูแลในเรื่องของความรุนแรงนะคะให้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 จริงจังมากกว่านี้